Hotline สายสุขภาพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลาของ Hotline สายสุขภาพนะคะ เราพบกันทุกบ่ายวันอาทิตย์เวลาดีๆ แบบนี้ละค่ะ วันนี้พูดคุยกันเรื่องถั่งเช่า สมุนไพรที่คนจีนยอมรับเชื่อมั่น และบริโภคกันมานานนับพันปีแล้วนะคะ และไม่ใช่เฉพาะชาวจีนเท่านั้น คนทั่วโลกต่างรู้ดีว่าถั่งเช่าเขาดีอย่างไร วันนี้เป็นโอกาสดีค่ะ ที่เราอยากจะมา Update ผลการศึกษาวิจัยในทั่วโลกนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม เพื่อที่จะนำมาประกอบในการพิจารณา เวลาที่เราจะเลือกถั่งเช่ามาบริโภคให้กับตัวเราเอง หรือคนในครอบครัวว่าควรที่จะเลือกแบบไหนอย่างไร พักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับนักวิจัยทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศาสตราจารย์ ดร.มนจันทร์เมฆทนค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัด ดร.ชาญเมฆทนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันกี่ครั้งอาจารย์ทั้งสองท่านก็จะคอยมา Update ข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าที่ทั่วโลกเขาศึกษาวิจัย ล่าสุดอาจารย์คะมีการศึกษาวิจัยในโลกนี้เกี่ยวกับถั่งเช่าชิ้นไหนที่อาจารย์คิดว่ามันน่าสนใจแล้วน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคบ้าง
งานวิจัยที่ตัวเอง ประทับใจนะคะ อันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวาน
ค่ะ
เพราะว่าเบาหวานเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะ1 ใน 10ของคนไทยจะเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
ค่ะแล้วคนใกล้ตัวก็เป็นคุณแม่ก็เป็นน้าก็เป็นจริงๆจะมี3เนาะ
ครับ
3 type ด้วยกันแต่ที่เป็นกันเยอะก็คือ
ค่ะ
type 2นะคะ
แล้วเด็กๆล่ะคะอาจารย์
เด็กๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น type 1ค่ะ
กรรมพันธุ์ บางทีถ้า type 1นี่ก็คือเราเป็นตั้งแต่เกิด นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องหลายๆคนต้องฉีดอินซูลินไปตลอดชีวิต
โอ
ค่ะ
ครับ
้
type 2นี่ก็มาจากพฤติกรรมการบริโภคนะคะการใช้ชีวิตนะคะไม่ออกกำลังกายแล้วก็กรรมพันธุ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่ง เป็นแล้วคุณภาพชีวิตก็ค่อนข้างแย่เพราะว่า ถ้าเรายังปล่อยให้น้ำตาลในเลือดเราสูงเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือโรคไตโรคความดันโรคหัวใจนะคะถ้าเบาหวานขึ้นตาก็ตาบอดได้นะคะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องของ การเสื่อมสมรรถนะทางเพศนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมาจากโรคเบาหวานนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วการวิจัยที่บอกว่าทำให้วงการคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขารู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับถั่งเช่าเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะมีการทดลองโดยเกาแล้วก็จางนะคะซึ่งเขาเนี่ยนำเอาถั่งเช่า เอามาทดลองกับคนนะคะโดยที่เปรียบเทียบกับการรักษาวิธีอื่น โดยที่เขาให้ทานถั่งเช่า3 กรัมต่อวันก็ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ทานถั่งเช่าเนี่ย มีเรื่องของน้ำตาลโดยรวมดีขึ้น 95% ขณะที่วิธีอื่นเนี่ยดีขึ้นประมาณ 54% อันนี้เป็นการทดลองกับคนนะคะซึ่งก็หายากค่ะส่วนใหญ่แล้วจะทดลองกับสัตว์ทดลองก็คือหนู
อันนี้คือทดลองกับมนุษย์เลย
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีอีกงานหนึ่งนะคะที่ทดลองกับหนูนะคะในปี 2012 เองนะคะโดยเว่ยชินการอันนี้เขาทดลองก็พบว่าสารสกัดจากถั่งเช่าทิเบตเนี่ยจากการเพาะเลี้ยงเนี่ยสามารถจะทำให้หนูทดลองเนี่ยผลข้างเคียงจากการที่หนูถูก
ค่ะ
induce ให้เป็นเบาหวานแล้วเนี่ย หลังจากได้ทานถั่งเช่าเปรียบเทียบกับยานะคะ หนูเนี่ยมีผลกระทบทางด้านคือ damage ค่ะ
ความเสียหาย
ความเสียหายทางด้านของอวัยวะเช่นไตตับอ่อนนะคะ
อืม
ดีกว่ากลุ่มที่ทานยาโดยปกติแล้วเราจะดู2เรื่องนะคะเวลาที่เราเช็คเบาหวานก็คือค่าของน้ำตาล
ค่ะ
ที่คือจริงๆก็คือกลูโคสนะคะ
ค่ะ
ค่านี้เนี่ยมันสวิงได้ อยู่ที่ว่าช่วงที่เราไปเจาะเลือดเพื่อตรวจเนี่ยเราทานหวานมากไหมอย่างสามีเนี่ยบางช่วงเขาจะสูงเพราะว่าเขาชอบทานอาหารที่ขนมที่หวานๆนะคะแต่ค่าหนึ่งที่จะเรียกว่าไปหลอกหมอไม่ได้ก็คือค่า
ค่ะ ค่ะ
HbA1c นะคะค่านี้เนี่ยเขาจะตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ
อืม ค่ะ
โดยปกติแล้วหน่วยมันจะเป็นมิลลิกรัมต่อเปอร์เซ็นต์ซึ่งปกติเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน 6.5 ของสามีนี่ไม่เคยเกิน
ค่ะ อืม
ค่า HbA1c นี่เขาดีมาก
ค่ะ
ปกติคนเป็นเบาหวานจะอยู่ที่
ค่ะ
7นะคะอันนี้ก็เป็นค่าที่เรียกว่าเวลาคนจะเป็นเบาหวานเนี่ยจะไปหาหมอเขาจะไม่กินหวาน
ค่ะ งดแต่ว่าตรงนี้ถึงงดมาล่วงหน้าก็คือจะหลอกหมอไม่ได้จากผลตรงนี้
จะบอก จะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้จะเห็นชัดมากกว่าค่าของกลูโคส
ก็เพราะว่าครอบครัวของอาจารย์
นะคะ
ครับ
ก็ทานถั่งเช่า
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ทานต่อเนื่องมาเรียกว่า8ปีเข้าปีที่9แล้วครับ
9 แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับคือ หลายๆคนอาจจะ ไม่เข้าใจคำว่าเบาหวานเนาะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันไม่ได้เป็นปุ๊บแล้วแบบร่างกายจะพังเลยแต่มันเป็นสภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงนะครับเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันทำให้อะไรมันทำให้
ค่ะ
ร่างกายกล้ามเนื้อเราอะไรพวกนี้เราเอาน้ำตาลไปใช้
ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ส่งผลกับการขับอินซูลินนะครับ คราวนี้เนี่ย ในงานวิจัย ใหม่ๆที่ออกมานะครับเกี่ยวกับถั่งเช่าจากที่คุณแม่ได้พูดไปเนี่ยเขาเป็นการทดลองกับถั่งเช่านะครับกับคนไข้ในภาพรวม
ค่ะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยเขาก็เจอว่าโอเคละถั่งเช่าเนี่ยมันมีศักยภาพนะครับที่จะช่วยบรรเทาช่วยดูแลคนที่มีสภาวะน้ำตาลในเลือดสูงแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่า mode of action คือมันไปช่วยยังไงครับ
อืม
ซึ่งงานวิจัยใหม่ๆที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเน้นไปที่สารออกฤทธิ์ของถั่งเช่านะครับนั่นก็คือสารคอร์ดิซิปิน
คือตัวไหนคะ คอไดซิปิน
ครับเพราะแน่นอนว่าในสมุนไพรแทบทุกชนิดแล้วเขาจะต้องมีพระเอกของเขาเองซึ่งอันนี้เราก็อาจจะเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วว่า cordycepin เนี่ยมันเป็นพระเอก
เป็นพระเอกในถั่งเช่า
นะครับ ซึ่งงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยู่กับคนไข้ที่เป็นมนุษย์เนี่ย มันค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
เขาจะต้องเข้าใจกระบวนการการทำงานของสารออกฤทธิ์นี้ ก่อนที่จะไปทดลองกับคนถูกต้องไหมครับฉะนั้นงานวิจัยที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดลองกับสัตว์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เขาใช้ cordycepin ป้อนให้หนูทานนะครับโดยที่
อืม
งานวิจัยนี้เนี่ยนะครับก็ทำโดยหวงและคณะปี 2021 นะครับเพิ่งตีพิมพ์เมื่อพฤศจิกา
แล้ว เพิ่งทำเมื่อเองเมื่อ
ที่ผ่านมานี่เองนะเพิ่งตีพิมพ์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ค่ะ
จากงานวิจัยในอดีตเนี่ยเขาก็เจอว่า สาร cordycepin เนี่ยมันไปช่วย เรียกว่าชะลอความเสื่อม นะครับ
ค่ะ
ของ อันนี้เกี่ยวข้องกับอวัยวะ
ค่ะ
เพศนะครับของหนูได้ในวัยกลางคนหนูที่มีอายุแล้วเรียกว่าอย่างนี้
อ๋อ
นะครับแล้วเขาก็เจอว่าเนี่ย cordycepin เนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแล HbA1c
ค่ะ
ครับคราวนี้ก็มาสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันโยงกันยังไง
ค่ะ
นะครับ ก็ที่น่าสนใจก็คือในปี 2021 ก็ปีที่ผ่านมาอีกเหมือนกันเขามาเจอว่าโดยคารินและคณะเนี่ยเขาเจอว่า เมื่อเกิดสภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับมันก่อให้เกิดสภาวะเรียกว่า oxidative stress นะครับ
คืออะไรคะสภาวะนี้
เขาเรียกถ้าแปลเป็นไทยเลยเรียกว่าเป็นภาวะเครียดจากการเกิด oxidation
ค่ะ
นะครับคือร่างกายเราเวลาสมมติว่าน้ำตาลมันสูง เซลล์มันก็เครียด
ค่ะ
เซลล์มันก็เครียดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็คือ มันถูกทำลาย นะครับก็คือเนี่ยเป็นที่มาเป็น step เป็น step พอเซลล์ถูกทำลายแล้วเนี่ยแน่นอนว่า มันส่งผลนะครับในนี้เขาวิจัยเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์อาจจะขออนุญาตลงคำศัพท์นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ทั้งในผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายเพราะว่า
เอาในผู้ชายค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นผลกระทบจากผู้ชายทั้งโลก
ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นประเด็นที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมเกิด เขาใช้คำว่า infertility infertility ก็คือเหมือนจะเป็นหมัน
อืม
นะครับซึ่งการเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วเกิดการภาวะตึงเครียดข้างในมันส่งผลกับอวัยวะเพศนั่นเอง
ค่ะ
นะครับเนี่ยเป็นที่มาแล้วเขาก็เจอว่าการป้อน cordycepin ให้หนู
ค่ะ
ที่ถูกกระตุ้นให้เป็นเบาหวานทานเนี่ย fasting sugar ก็คือน้ำตาลที่ตรวจปุ๊บแล้วเจอเลยเนี่ย มันยังไม่เห็นในทีเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันไปเห็นคือมันไปช่วยลด การ damage
ลดเหมือนความเสื่อม
ภาษา
ทำลาย
ความเสียหาย
ไทย <laughs> ความเสื่อมความเสียหาย
ลดความเสื่อมค่ะ
ให้กับตัวพวกอวัยวะ ในเซลล์ในอวัยวะเพศ
อื
ของหนูนะครับอันนี้ในที่นี้ก็คือ
ม
testicular คืออัณฑะ
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ยังตรวจลึกลงไปอีกว่าสเปิร์ม
ค่ะ
ของหนูเนี่ยมันถ้ามันเป็นเบาหวานเนี่ยมันผิดรูป
ค่ะ
แต่พอว่าได้รับการทาน cordycepin ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย deformation หรือการเปลี่ยน shape นะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ย มันเป็นปกติ นะครับอันนี้เขาก็เลยสรุปไว้เลยว่ามันทำหน้าที่2หน้าที่ของ cordycepin ก็คือ
อ๋อ ค่ะ
anti apoptotic ก็คือถ้าแปลเป็นไทยอีกก็คือ apoptotic คือการตายของเซลล์
ค่ะ
ก็คือมันไปลดการถูกทำลายให้เซลล์ตาย นะครับนั่นคือฟังก์ชันแรกฟังก์ชันที่2ก็คือทำหน้าที่เป็น
ค่ะ
anti oxidation
ค่ะ
ก็คือต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับก็คือลดความเครียดที่เกิดขึ้นในเซลล์
เอาละค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าจะให้ทั้งสองท่านอธิบายแล้วก็โยงไปถึงว่าแล้วเมื่อผลการศึกษาวิจัยเป็นแบบนี้เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจแบบเข้าใจง่ายๆว่า
งงไหมครับ ครับ
แล้วเมื่อเราจะเลือกบริโภคถั่งเช่าเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพอย่างที่ทั้งสองท่านพูดถึงว่าอาจจะเป็นเบาหวานหรือว่ามีปัญหาโรคไตแล้วเมื่อฟังผลการวิจัยเราสามารถที่จะเลือกมาบริโภคกับตัวเองได้หรือเปล่านะคะพักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
บางท่านอาจจะยังงงๆนะคะเข้าใจว่ามันมีศัพท์เทคนิคเยอะด้วยนะคะการศึกษาผลการวิจัยที่
ครับ
ค่ะ
ผลการวิจัยมันจะลิงก์มา เกี่ยวกับเรื่องถั่งเช่าและการเลือกบริโภคถั่งเช่าในบ้านเราได้ยังไงคะอาจารย์
ในถั่งเช่าของ cordythai เนี่ยนะคะ เราเป็นเจ้าเดียวแล้วก็ เจ้าแรก
ค่ะ
ที่ทางอย.เนี่ยให้ใส่สารออกฤทธิ์คอร์ดิซิพินลงที่ข้างกล่องเพราะว่าเราจำหน่ายมาเป็นปีที่9แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น สิ่งที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานของถั่งเช่า
ค่ะ
cordythai
ค่ะ
นะคะที่เรียกว่าเราซื้อไปแล้วเรามั่นใจได้ว่ามีสารออกฤทธิ์แน่นอนนะคะมีคุณภาพแน่นอน
เพราะว่า ยี่ห้ออื่นพูดตรงๆว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าสารออกฤทธิ์คือสารคอร์ดิซิปินเนี่ยมีกี่
ใช่ ค่ะ
มิลลิกรัม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วทางอย.ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะระบุเพื่อให้ผู้บริโภคสบายใจนะครับอย่างแรกเลยแล้วก็จากงานวิจัยที่ผมอธิบายเมื่อกี้อาจจะฟังดูงงๆหน่อยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือท้ายสำคัญเลยเนี่ย คือต้องการจะสื่อว่าสารคอร์ดิซิปินเป็นสิ่งสำคัญ
มันช่วยได้
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยเราก็จะสื่อเสมอว่าการบริโภคถั่งเช่าที่มีสารคอร์ดิซิปินเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพชีวิต เราดีขึ้นนะครับ
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเป็นไต
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือคนที่จะมีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
ก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ
ก็เหมือนเป็นตัวบำรุงสุขภาพอย่างที่เขาเชื่อกันแ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ล้วก็ความเชื่อนี้จากการผลการศึกษาวิจัยมันก็เห็นผลจริงๆ
ครับ
นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจากกับทุกคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือถ้าเป็นเรื่องของเบาหวานเนี่ยนะคะ ตัวน้ำตาลเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจน
ค่ะ
แต่ HbA1c ชัดเจนค่ะอันนี้จากประสบการณ์นะคะที่เราเก็บข้อมูลมา
อืม ค่ะ ค่ะ
HbA1c นี่จะไม่สวิง
ค่ะ
เหมือนกับกลูโคส
ค่ะ
นะคะแล้วก็ดูจากคนใกล้ตัวเนี่ยก็ ไม่สูงเลย
อันนี้ก็ไปตรวจได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเกิน 6.5
ครับ
หลังจากทานแล้วไปตรวจได้
คือต้องให้เวลาหน่อยนะครับวันนี้มันไม่เหมือน
มันไม่ใช่ยา
ยาที่เราทานไปปุ๊บแล้วถ้าเป็นยาเบาหวานเนาะกินปุ๊บน้ำตาลลดใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ขึ้นไป
อืม
นะครับไปจนถึงแบบ2เดือนก็มี
ค่ะ
นะครับมันก็คืออยู่ที่อัตราการบริโภคด้วยของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เราจะแนะนำให้โทรมาปรึกษากันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่มีปัญหาสุขภาพถ้าฟังแบบนี้มีปัญหาเรื่องของเบาหวานอยู่เรื่องของไตอยู่ จะตัดสินใจยังไงดี
เบาหวานเนี่ยก็มักจะตามมาด้วยโรคไตใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวเองคุยกับ คนที่มีประสบการณ์ทานถั่งเช่า cordythai เนี่ยนะคะ ขนาดต้องฟอกไตเพราะว่าคนนี้เนี่ยคือตอนแรกจะเชิญมา
ค่ะ
พอดีเขาก็เป็น ambassador ของโรงแรมหนึ่งก็เลยบอกขอโทษด้วยเข้ามาไม่ได้
ค่ะ
แต่เขาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเขาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเพิ่งเสียไป แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเป็นมะเร็งที่สมอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าทำงานบริษัทน้ำมันแล้วก็นอนแบบไม่เป็นเวลารู้สึกเขาจะฉายแสงนะคะ แล้วก็มีอาการ ที่ ไตเสื่อม หมอให้ฟอกไต
ค่ะ
นะคะเขาก็ มาเจอถั่งเช่าของมหาลัยเกษตรเขาก็เลยซื้อไปให้คุณพ่อทาน
ค่ะ
วันละ6 เม็ดนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาบอก15 วันคุณหมอให้เลิกฟอกไตได้ซึ่งอันนี้เป็นเคสแรกค่ะที่เราเจอ ซึ่งอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เขาประทับใจแล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผลเฉพาะเคส
เป็นเคส
by เคส
ใช่อัน
ครับ
ส่วนบุคคลเท่านั้น
นี้คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไตเขาไม่ได้เสื่อม
อืม
โดยเรียกว่าสิ้นเชิงอะค่ะ
ค่ะ
เซลล์ไตอาจจะโดนแสงตอนที่ฉายแสงค่ะ
ค่ะ
มันทำลายด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การทำงานของไตในช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าไม่สามารถจะกรองของเสียได้หมอก็เลยต้องฟอกไต
อ๋อ ค่ะ
แต่หลังจากที่ได้ทานถั่งเช่าแล้วเนี่ย การทำงานของไตกลับมาดีขึ้นได้ใหม่
ค่ะ
เลิกฟอกไตได้
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ได้พูดคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
นะคะอีกเคสหนึ่งนี่ก็ อยู่ที่สระแก้วโทรมาเมื่อ2 วันนี้เอง
ค่ะ
บอกว่าได้ทานถั่งเช่าของบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าความดันตก แบบวูบ
อืม ค่ะ
ตอนนี้มาเจอของเราเขาก็ทานมาได้2 อาทิตย์ละ
ค่ะ
ปรากฏว่าของเราไม่มีอาการอย่างนั้นความดันเขาอยู่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังแล้วก็ ถามว่าทำไมเราไม่โฆษณา
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็
มันเป็น
เขามีความประทับใจ
ค่ะก็โฆษณาแบบนั้นไม่ได้นะคะอยากให้คุณชาญเสริมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมของบางยี่ห้อมีผลข้างเคียงแบบนั้นทำไม cordythai ไม่มี
ครับคือทาง cordythai เองเนี่ยนอกจากสารออกฤทธิ์ cordycepin ที่เรารับรองไว้บนข้างฉลากนะครับว่าไม่0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูลแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังรับรองว่าเราไม่มีโลหะหนักปนเปื้อนนะครับเราไม่มีสเตียรอยด์นะครับเราไม่มีจุลินทรีย์ปนเปื้อน
ค่ะ ค่ะ คือยืนยันถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อก็เอาไปตรวจได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ครับผม มีลูกค้าส่งตรวจอยู่แล้วครับนะครับ
ส่งตรวจเองได้เลยนะคะก่อนจะรับประทานหรือให้เราตรวจก็ได้แต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ คือเราไม่ได้รับตรวจเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แฟร์นะครับแต่ว่าโรงพยาบาลหรือสถานที่รับตรวจหลายๆที่มีเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็ส่งตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาก็มีนะครับ
จริงๆก่อนที่จะเลือกทานยี่ห้อไหนก็ตามที่เรามั่นใจหลังจากการศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปตรวจได้นะคะคุณผู้ชมเราอาจจะเสียค่าใช้จ่ายนิดนึงแต่ว่าเพื่อสุขภาพของเราเองเนี่ยมันคุ้มค่ามาก
ครับ ครับ ครับสำหรับร่างกายเราในระยะยาวเราเรียกว่ามันวัดค่าไม่ได้
ๆค่ะใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้มาทั้งที อยากได้ราคาที่ทุกคน ซื้อหาได้แล้วก็อยากให้ทั้งสองท่านบอกว่าอยากให้ทุกคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วที่ต้องการจะทานเสริมควบคู่กับยารักษาด้วยหรือว่าคนที่ไม่มีปัญหาแต่ว่าอยากบำรุงร่างกายเนี่ยได้ทานกันได้ทั่วหน้า
ครับ ครับ
ราคาอยู่ที่ยังไงเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็ตอนนี้เราเป็นโปรพิเศษนะครับโปรสงกรานต์นะครับสำหรับ
ใกล้สงกรานต์ด้วย
พี่ๆน้องๆที่อยากจะ ซื้อไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะครับหรือว่าหลานๆเนี่ยเราก็เป็นโปรซื้อ3แถม1นะครับในราคา
ค่ะ
5,400 บาท
ค่ะ
แถมพิเศษเลยเป็นนมอัดเม็ด
ค่ะ
Castle Black นะครับก็ เป็นนมอัดเม็ดนิวซีแลนด์ผสมผลไม้สกัด
ค่ะ
นะครับด้วยนวัตกรรม freeze dry
ให้เด็กๆทานได้
ครับผมรับไปเลย10 ขวด
โอ้ให้ฟรีด้วย
คละลดได้ครับก็คือแถมพิเศษนอกจาก3แถม1แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เฉพาะ50สายแรกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่ 092-121-0669 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นมอัดเม็ดเราก็จำหน่ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ
อ๋อแล้วก็ถั่งเช่า cordythai ก็จำหน่ายอยู่ที่นู่นด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถั่งเช่าจำหน่ายอยู่ก่อนแล้วครับครับ
ค่ะ ทีนี้อยากให้ย้ำอีกนิดนึงเรื่องของราคาของถั่งเช่าซึ่งก็มีหลากหลายราคาบางคนก็พิจารณาที่ราคาเป็นอันดับแรก
ครับ
ของเราที่อาจจะสูงกว่าบางเจ้าเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะอะไรคะ
อย่างแรกสุดเลยนะครับคือการเพาะเลี้ยงให้ได้สารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปินเนี่ยนะครับเราต้องใช้นวัตกรรมนะครับแล้วเราก็ต้องใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับเพื่อให้ถั่งเช่าเนี่ย สร้างสารออกฤทธิ์ในปริมาณที่สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่า ถ้าเพาะเลี้ยงในแบบที่ไม่ได้เน้นสารออกฤทธิ์เลยเนี่ยแน่นอนว่าต้นทุนมันถูกลงไปเยอะมากนะครับซึ่งในท้องตลาดเองถั่งเช่าที่บางท่านอาจจะเห็นกิโลนึงราคาแบบ
ค่ะ
200-300 บาทก็มีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามหาสารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปินแล้วนี่เรียกว่าเป็นศูนย์
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
ค่ะปิดท้ายให้อาจารย์ได้ให้ความมั่นใจสำหรับผู้บริโภคทั้งหลายที่กำลังจะตัดสินใจเลือกถั่งเช่าไปบริโภคค่ะ
ครับ
ค่ะก็ อยากจะให้ เรียกว่าดูสารออกฤทธิ์เป็นสำคัญนะคะแล้วก็หาแหล่งที่ไว้ใจได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถั่งเช่า cordythai เนี่ยเราจำหน่ายอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
นะคะเราควบคุมคุณภาพทุกล็อตการผลิต วิเคราะห์ทั้งเรื่องของโลหะหนักเรื่องของสารออกฤทธิ์คือคอร์ไดซิปิน จุลินทรีย์ปนเปื้อนนะคะแล้วก็รับรองว่าไม่มีสเตียรอยด์แน่นอนเพราะคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาไปวิเคราะห์แล้ว
ค่ะ
<laughs> นะคะอันนี้ก็จะได้ไม่มีผลข้างเคียงตามมาเพราะเราจะเห็นว่าระยะหลังนี้หมอชนบทออกมาเตือนนะคะว่าทานถั่งเช่าแล้วจะเป็นโรคไตอะไรเนี่ยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
cordythai เรารับรองได้สำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายที่ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณชาญ
ครับผมก็เป็นโปรก่อนสงกรานต์นะครับซื้อถั่งเช่า
ค่ะ
cordythai 3 ขวดแถม 1 ขวดนะครับในราคา
ค่ะ
5,400 บาท พิเศษนมอัดเม็ด Castle Black นะครับลูกค้าสามารถเลือกรสได้เลยจำนวน 10 ขวดมูลค่า 850 บาทนะครับสนใจโทรติดต่อ 0921210669
สำหรับ50สายแรกนะ
เฉพาะ 50 สายแรกเท่านั้น
50สายเท่านั้น
ครับผม
ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะศาสตราจารย์ดร.มนจันทร์เมฆธนและดร.ชาญเมฆธนค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะดีค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะเวลาเดิมค่ะ บ่ายโมงครึ่ง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ